คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
แค่อยากจะรัก WANT TO LOVE YOU บทส่งท้าย I love you อีกไม่นานเขื่อนก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม กลับไปใช้ชีวิตสนุกสนานเหมือนที่ผ่านมา ไม่ครับพ่อ มันจะไม่เป็นแบบนั้น ลูกไม่มีทางรู้หรอกเขื่อน ใช่ครับ ผมคงไม่มีทางรู้เรื่องวันข้างหน้า และพ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่หรือไง <sighs> พอถึงวันนั้นเขื่อนจะขอบคุณพ่อที่เลือกทำแบบนี้กับเรา ไม่ครับพ่อ เรื่องนี้เขื่อนจะไม่ขอบคุณหรือขอโทษเป็นแน่ เพราะเรื่องระหว่างเขื่อนกับน้อง เราสองคนจะเป็นคนตัดสินใจเอง ริมเขื่อน นี่เราเข้าใจในเจตนาของพ่อบ้างไหม เข้าใจครับว่าพ่อเป็นห่วง เข้าใจครับว่าพ่อหวังดีกับเขื่อน ไม่ใช่แค่กับลูก พ่อเป็นห่วงเฟกด้วย ถ้าวันที่เขื่อนเปลี่ยนไป วันที่เขื่อนกลับไปใช้ชีวิตเหมือนก่อนหน้านี้ เฟกก็คงจะเป็นคนต้องเสียใจเป็นแน่ เวลาช่วง1 เดือนที่พ่อบอก รวมกับเวลาก่อนหน้านี้ที่เราทั้งสองคนแอบคบกัน มันน่าจะหมดช่วงของความหลงละเมอมามากแล้ว ผมไม่ได้หลงน้องนะพ่อ ทำไมถึงไม่เชื่อว่าที่ผมเป็นอยู่เนี่ยมันคือความรักอะแล้วเฟกล่ะ เขารักหรือหลงเรา เขื่อนเชื่อว่าเรารักกัน ก็แค่เชื่อ ยังไงพ่อก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้เขื่อน เพราะเราเป็นผู้ชายเหมือนกันเหรอครับพ่อ ใช่ <laughs> น่าตลกนะครับพ่อ ทั้งที่ผมเองก็เคยมีความรักแบบปกติ แล้วเป็นไง สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดอยู่ดี แล้วอย่างนี้พ่อจะเอาข้อกำหนดทางเพศ มาบอกว่ารักแบบไหนมันดีกว่าได้ยังไงอะพ่อให้เวลาแค่1 เดือน ไม่ครับ ผมขอ1 ปี แล้วจะเลิกกันเพื่อพิสูจน์ความรักของพวกเราทั้งสองคน ที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นทำให้ผมมีความสุขมากขึ้น ทุกคนรอบข้างมีความสุขและยินดีไปกับเรา ถ้าหากว่าทำไม่ได้อย่างที่พูด เขื่อนจะยอมทำตามคำขอของพ่อตลอดชีวิต <laughs> งั้นก็ได้ พ่อจะคอยดู ตัวเอง ตัวเอง ลุงวอยไอ้เขื่อน ครับครับครับ ว่าไงคนดี ริมเขื่อนสะดุ้งตื่นสุดตัวด้วยความตกใจเมื่อคนรักตะโกนเสียงดังเรียกชื่ออยู่ข้างหู เสียงดังทำไมคะหนูพี่ตกใจหมด เรียกนานแล้วปะเป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นอะไรนี่ เขาตอบกลับไปอย่างไม่เข้าใจในคำถามของน้อง พี่ก็ปกติดีไง ทั้งยังพูดพร้อมกับยื่นมือไปดึงตัวคนรักมานั่งลงบนตักของตัวเองด้วย แล้วเรียกพี่มีอะไรคะ อย่าเลยอย่ามาเปลี่ยนเรื่องพี่นอกใจเฟกเหรอ บ้าเอาอะไรมาพูด ก็เหม่อแอบคิดถึงคนอื่นอยู่ใช่ไหม คนบนตักทำเสียงงอแงใส่เขาทั้งยังใช้ปลายหางตามองกันอย่างคนกำลังโกรธเคือง ใช่ไหมล่ะไอ้คนใจร้าย ริมเขื่อนส่ายหน้าไปเป็นคำตอบเขาใช้ดวงตาเจ้าชู้มองน้องด้วยความเอ็นดูก่อนจะจับอีกคนให้นั่งหันหน้าเข้าหากันแล้วแหงนหน้าขึ้นไปจุ๊บหน้าผากเพื่อปลอบใจ พี่ไม่ได้มีใคร รักแค่เฟล็กคนเดียวและจะรักแค่เฟล็กตลอดไปนะ พูดแปลกๆเป็นอะไรปะเนี่ย ไม่มีนี่คะหนูคิดว่าพี่เป็นอะไรล่ะ คนบอกไม่เป็นอะไรพยายามทำสีหน้าเป็นปกติทั้งที่จริงๆแล้วยังคิดวุ่นวายถึงเรื่องที่คุยกับพ่อไปเมื่อวันก่อนหน้านั้น อย่าทำหน้าแบบนี้สิพี่ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ เขายกมือขึ้นนวดระหว่างคิ้วของคนน้องที่ขมวดคิ้วเข้าหากันให้คลายออก หิวข้าวแล้วหรือยัง หิวแล้วก็จะเรียกไปกินข้าวกันแต่พี่ก็เอาแต่เหม่อ ขอโทษนะเขาคิดแต่เรื่องงานน่ะ มีปัญหาเหรอ เปล่าครับแค่เรื่องจุกจิก คนแก่กว่าตอบแบบเลี่ยงๆออกไปเพราะไม่อยากให้คนรักกังวลใจไปด้วย ป่ะวันนี้อยากกินอะไรหึ กินพี่เขื่อนเดี๋ยวเธอไอเด็กคนนี้ <laughs> เสียงนุ่มหัวเราะอย่างสดใส ใบหน้าขาวมีรอยยิ้มฉายชัดขึ้นมามันเป็นรอยยิ้มที่เพิ่มเติมเข้ามาในกระปุกสะสมความสุขของริมเขื่อนที่เขาคิดว่าตลอดทั้งชีวิตนี้เขาคงจะเก็บความสุขได้มากเท่ากับโลกทั้งใบ เรื่องราวในวันนั้นระหว่างเขากับพ่อก่อนที่ริมเขื่อนจะทำตัวเสียมารยาทลุกเดินออกจากห้องทำงานของพ่อโดยไม่ได้เอ่ยคำลา ยังคงวนกลับมาให้คิดไม่ชอบใจอยู่บ่อยครั้งคงเป็นเพราะเขาเสียใจกับความคิดที่เหมือนจะไร้เหตุผลของท่านแม้จริงๆแล้วพ่อเองก็อาจจะมีเหตุผลในคำพูดทุกคำของตัวเองเพียงแต่เหตุผลนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ริมเขื่อนอาจจะยอมรับได้ เขากลับห้องมาในบ่ายแก่ๆของวันที่แสนจะเหนื่อยล้าและพยายามทำตัวให้เป็นปกติจนถึงวันนี้ซึ่งผ่านมาได้อาทิตย์กว่าแล้วโดยที่พ่อเองก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย การใช้ชีวิตของเขากับเฟล็กยังอยู่ในจุดที่ไม่คงที่เพราะทุกๆวันเรายังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันอีกมากมายถึงแม้ว่าระหว่างเราจะรู้จักกันมานานมากแล้วแต่นั่นก็เป็นแค่ในฐานะพี่น้อง วันนี้เป็นวันอาทิตย์พวกเราตื่นนอนกันตอน 10 โมงเช้าเนื่องจากเมื่อวานไม่ได้อยู่ดึกมากนักเพราะไอ้โขงมันรับหน้าที่ดูแลร้านแทนช่วงบ่ายของวันริมเขื่อนตั้งใจจะพาเฟล็กไปบ้านพ่อของเจ้าตัวเขาอยากจะพูดคุยกับพ่อน้องอย่างเป็นเรื่องเป็นราวและขออนุญาตในการดูแลเป็นผู้ปกครองเฟล็กตั้งแต่ตอนนี้ แม้ว่าพ่อกับแม่ของเฟล็กจะรู้เรื่องระหว่างเราสองคนอยู่แล้วแต่ก็ใช่ว่าริมเขื่อนจะวางเฉยกับเรื่องนี้ไปได้ แวะซื้อขนมไปให้น้องด้วยไหมตัว ก็ดีนะไปร้านโปรดนะเอ็มก็ได้เห็นบ่นว่าอยากจะกิน butter cake อ่ะ รับทราบครับคุณภรรยา สามีดีเด่นผู้ทำหน้าที่ขับรถวางมือลงบนกลุ่มผมนุ่มของคนรักแล้วขยี้เบาๆด้วยความเอ็นดู ริมเขื่อนชอบแกล้งให้น้องมองหางตาใส่เพราะว่ามันน่ารัก ขับรถไปเลยเฮ้ยครับ เวลาอยู่ด้วยกันสองคนในห้องเขาก็จะคอยตามไปวอแวเฟล็กให้เฟล็กบ่นให้โวยวายโมโหใส่แต่จะบอกว่าแค่ในห้องก็ไม่ได้เพราะอยู่ที่ไหนทั้งคนรักทั้งหลงเมียก็น้วยได้ตลอดนี่แหละ รถยนต์ของพวกเรามาถึงบ้านพ่อน้องในต่างอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านที่เฟล็กเคยอยู่กับพ่อและแม่ตอนที่ครอบครัวของเขายังอยู่ด้วยกันแต่เป็นบ้านหลังใหม่ที่พ่อสร้างขึ้นในตอนที่ท่านเริ่มสร้างครอบครัวใหม่กับน้าเอมณเวลานี้เฟล็กไม่ได้รู้สึกแย่กับความไม่สมบูรณ์ของครอบครัวของเขาอีกแล้วเฟล็กยอมรับและรู้สึกดีกับสมาชิกครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้น และอีกอย่างเขาก็โตพอที่จะมีชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็นแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมาคอยรอประคบประหงมจากพ่อแม่เหมือนแต่ก่อนและที่สำคัญตอนนี้เฟล็กมีคนรักดีๆอย่างพี่เขื่อนแล้วด้วย พ่อน้าเอมสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุงคุณน้า จ้าจ้าหนุ่มๆมามามากินขนมกันน้าทำของโปรดเฟกไว้แล้วนะลูก น้าเอ็มเดินเข้ามาจูงมือเฟกให้เดินไปนั่งลงบนโซฟารับแขกซึ่งมีพ่อกับน้องสาวของเขานั่งอยู่ก่อนแล้วริมเขื่อนเองก็เดินตามคนรักไปนั่งอยู่ข้างๆกัน เขาส่งยิ้มละมุนไปให้สมาชิกทุกคนในบ้านอย่างเป็นกันเอง ของฝากครับ เห็นน้องบอกว่าน้าเอ็มอยากทาน โถลูก ไม่น่าต้องเสียเวลาแบบนี้เลย ขอบใจมากนะจ๊ะ ไม่เสียเวลาสักหน่อย ยังไงทางนั้นน่ะก็ผ่านมาบ้านได้เหมือนกันน่ะ เคี้ยวให้หมดปากก่อนสิเฟล็ก พ่อที่นั่งดูข่าวในทีวีหันมาบ่นลูกชายที่พูดออกมาทั้งที่ยังขนมเต็มปากอยู่ เดี๋ยวติดคอหรอกเรา ไม่เป็นไร ติดคอเดี๋ยวหนูช่วยทุบเอง ไม่ต้องเลยยายเอก หลังพี่หักพอดี <laughs> น้องสาววัยมัธยมของเขาหัวเราะร่วนอย่างชอบใจ เธอดีใจที่พี่ชายกลับมาบ้าน วันนี้เลยไม่ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนที่ไหน รอต้อนรับทั้งสองคนอย่างใจจดใจจ่อ พ่อครับ พวกเรามีเรื่องจะคุยกับพ่อน่ะ หลังมื้ออาหารเย็น สมาชิกในครอบครัวก็พากันมานั่งเล่นที่เก้าอี้หินอ่อนหน้าบ้าน อากาศในเวลานี้เย็นสบายมาก ฝนที่ตกไปก่อนหน้านี้ทำให้ยิ่งสดชื่นขึ้น ต้นไม้สีเขียวรอบตัวบ้านพาให้รู้สึกสบายตา เอาสิลูก คือ ริมเขื่อนมองหน้าพ่อคนรักด้วยแววตาจริงจัง เขาจับมือของน้องมากุมเอาไว้แน่น แต่ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่ากลัวหรือหวั่นใจอะไร เขาเพียงแค่อยากส่งผ่านความจริงใจไปให้กับอีกคน อย่างที่พ่อรู้ว่าเฟล็กกับเรากำลังคบกันอยู่นะครับ พ่อของน้องตอบรับอย่างสั้นๆ พร้อมกับยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ดวงตาของท่านมองไปยังใบหน้าของลูกชายคนโตของตนเองด้วยความรัก เหมือนกันกับที่พ่อของริมเขื่อนมักใช้มองเขาอยู่เสมอ ผมจะขออนุญาตดูแลน้องต่อจากนี้ไปครับ ลุงไม่ต้องส่งเงินให้น้องแล้วก็ได้ ผมจะเป็นผู้ปกครองของเฟล็กเอง บ้าดีพี่เขื่อนไม่เอา นั่นนะสิเขื่อน ลุงว่าแบบนั้นมันออกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทำไมเหรอครับ ริมเขื่อนถามออกไปด้วยความสงสัย แม้ในใจหนึ่งเขาจะเข้าใจความหมายของคนตรงหน้าก็เถอะ ผมเป็นคู่ชีวิตของน้องนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมต้องดูแลน้องใช่ไหมครับ ลุงเข้าใจว่าเขื่อนอยากจะดูแลเฟล็ก แต่ถ้าทำแบบนั้นคนอื่นจะมองว่าน้องไม่ดีนะ หาว่าเกาะพี่เขื่อนกินแน่ๆเลยยายเอกนี่ แฮ่ขอโทษที่คิดดังค่ะ น้องสาวคนเล็กของบ้านยกมือไหว้พร้อมกับยิ้มแย่ๆ หนูว่าพี่เขื่อนไม่ต้องห้ามพ่อให้เงินพี่เฟล็กหรอก ได้เงินสองทางดีจะตายเนอะพี่เฟล็ก มาแหง่สักทีนี่ โอ๊ย คนโดนเข่งหัวเราะออกมาเสียงดัง ก่อนจะหันไปทำหน้างองแงใส่แม่ แม่อ่ะหนูเจ็บนะ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบที่เอกบอกก็ได้นะครับคุณลุง พวกเราจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย ส่วนเรื่องค่ากินค่าอยู่ผมจะดูแลเอง ริมเขื่อนเห็นด้วยกับความคิดของน้องสาวเฟล็ก แต่ก็ยังไม่ล้มเลิกที่จะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องต่างๆอยู่ดี จริงๆพี่เขื่อนไม่ต้องให้เงินเฟล็กก็ได้นะ แค่ที่พ่อกับแม่ให้มันก็เกินจะใช้แล้ว เรื่องนี้เราคุยกันแล้วนี่คะ ริมเขื่อนจิ้มนิ้วลงบนปลายจมูกของคนรักของเขา พี่อยากดูแลหนู พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ อุ้ยหวานเกินไปแล้ว ใหญ่เอ๊ะเข้าบ้านไปเลยนะเราเนี่ย ผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน แง แม่ไล่หนูอ่ะ ยังไปเลย เข้าบ้านไปช่วยแม่พับผ้าไป ก็ได้ สองแม่ลูกพากันลุกจะเดินเข้าบ้าน แต่สาวน้อยวัยใสก็ยังไม่วายหันมาเอ่ยแซวพี่ชายตัวเองให้ได้โดนมังเงกไปอีกลูก พี่เฟล็กชุดเพื่อนเจ้าสาวเอาสีอะไรดีคิกคิก โอ้ยแม่คนนี้ หลังจากที่สองสาวเดินเข้าบ้านกันไปแล้ว บทสนทนาของพวกเขาก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะจริงจังมากขึ้นกว่าครั้งก่อนหน้านี้มาก เขื่อนลุงขอถามอะไรสักอย่างหน่อยสิ ครับลุง เราแน่ใจแล้วเหรอว่าจะใช้ชีวิตกับลูกลุงแบบนี้น่ะ พ่อ นี่พ่อจะห้ามเราเหรอ ฟังพ่อให้จบก่อนนะครับเฟล็ก ริมเขื่อนกระชับมือของคนรักที่ทำท่าจะโวยวายใส่พ่อตัวเอง ผมแน่ใจครับลุง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน ไม่ใช่แค่ความหลง ผมถามใจตัวเองมาดีแล้ว แล้วหันกลับไปตอบคำถามที่เขามีคำตอบอยู่แล้วในใจออกไป ผมรู้ว่าลุงรู้จักน้องดี และก็เชื่อว่ารู้จักผมดีเหมือนกัน เหมือนที่พ่อผมรู้จักเฟล็กเป็นอย่างดีนั่นแหละ คำพูดของริมเขื่อนไม่มีอะไรเกินจริงไปเลย เพราะพ่อของพวกเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เหมือนกับที่ริมโขงเป็นเพื่อนสนิทกับเฟล็ก ผมไม่เคยล้อเล่นกับชีวิต เว้นแต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เคยจริงจังกับใครน่ะ แล้วพ่อเราเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะ พ่อ ไม่ค่อยดีครับลุง เสียงตอบแผ่วเบา เช่นเดียวกับเสียงของคนรักที่เอ่ยเรียกพ่อของตัวเอง ริมเขื่อนแม้จะบอกกับพ่อตัวเองไปแบบนั้น แต่เขาก็อยากให้เรื่องราวของตนเองเป็นที่ยอมรับของคนในครอบครัว เหมือนกับทุกอย่างที่เขาเคยทำมาตลอด พ่อไม่เชื่อใจพวกเรา มันก็รั้นไปงั้นแหละ นิสัยชอบเอาชนะไม่หายจริงๆ ลุงชอบเอาชนะเหรอครับพ่อ เฟล็กถามออกไปด้วยความสงสัย ทำไมไม่เหมือนเลยอะเพราะภาพจำของลุงขจรของเขามีแค่ผู้ชายอบอุ่น รักครอบครัวและใจดีมากๆ สุดๆแหละ ไอ้จ้อนเนี่ย เฮ้ย ไม่งั้นอ่ะ มันจะมีทุกวันนี้ได้เป็นพ่อคงท้อไปแล้ว งั้นก็ถือว่าโชคดีที่ชีวิตราบรื่นนะ ไม่งั้นน่ะเฟล็กคงได้นอนกินเกลือกับเอกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เจ้าลูกคนนี้นี่ <laughs> พ่อของเฟกหัวเราะเสียงดังที่โดนลูกชายหยอกล้อ ไม่ต้องไปสนใจพ่อเรามากนะเขื่อน เดี๋ยวมันก็หลงรักลูกสะใภ้เอง เชื่อลุงสิ พ่อมันน่าลูกตัวเองมากเลยนะ คนเป็นพ่อยิ้มกว้างอย่างมีความสุข ก่อนจะยกมือมาวางไว้บนหัวลูกชายของตัวเอง ก็ลูกน่ารักขนาดนี้ ไม่เชื่อก็ถามคนข้างๆดูสิ ครับ น่ารักที่สุดในโลกเลย เฮ้ย อะไรกันสองคนนี้ เฟกเขินทั้งพ่อและคนรัก จนต้องเอาหน้ามุดรักแร้ริมเขื่อนหนีอย่างอาย เขากำลังมีความสุขมากๆกับเส้นทางชีวิตที่เลือกในครั้งนี้ เรื่องของพ่อพี่เขื่อน คนตาเรียวจะขอสู้ไม่ถอย คอยดูนะ อาทิตย์หน้าจะชวนพี่เขื่อนไปนอนที่บ้านเลย ว่าแต่ทำอะไรให้ลุงจ้อน เอ้ย ลุงขจรกินดีนะ ต้องกางตำราเสน่ห์ปลายจวักให้พ่อผัวหลงรักซะแล้ว พี่เขื่อนทำของใส่พ่อดีป่ะ หึ พ่อตัวเองจะได้รักเขาไง ไม่ต้องเลย เขารักคนเดียวก็พอแล้วนะ บ้า พ่อว่าไปดีกว่าเบาหวานจะขึ้นนะ <laughs> พ่อหัวเราะร่วนก่อนจะลุกเดินหนีเข้าบ้านไป ระวังยุงกัดนะลุง ครับ เหลือไว้แค่คนกำลังมีความรักให้นั่งหยอกล้อกันอยู่ที่หน้าบ้านท่ามกลางบรรยากาศดวงอาทิตย์เพิ่งลับขอบฟ้า ก่อนที่จะพากันลากลับไปร้านในช่วงค่ำของวัน 7 เดือนผ่านไป ช่วยด้วย คิดว่าจะรอดเหรอเธอ เสียงโวยวายดังมาจากห้องนอนที่ชั้นล่างข้างบันไดบ้าน เป็นเสียงที่สมาชิกในครอบครัวคุ้นชินจนไม่มีใครสนใจอีกแล้ว คู่รักบ้านแตกที่ไม่ใช่ทะเลาะกันจนบ้านพังกำลังหยอกล้อเหมือนพวกข้าวไหมปลามันทั้งที่คบกันมาเกินครึ่งปีแล้ว ซึ่งความวุ่นวายนี้มักจะเกิดขึ้นในเกือบทุกสุดสัปดาห์ ที่ทั้งสองคนเดินทางกลับมาบ้านพ่อแม่ อย่าแด้พี่เขื่อนมันจักจี้ แบบนี้เหรอแบบนี้ใช่ไหม เอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย 1 2 3มันออกมาแล้วพ่อ จบคำพูดของริมโขง คนที่โวยวายเสียงดังก่อนหน้านี้ก็วิ่งหน้าตั้งออกจากห้องนอนตามไดอะล็อก อ่ะนี่หมอนจัดการให้หนักเลยพ่อคราวนี้ ลูกชายคนเล็กของบ้านจึงหยิบหมอนอิงส่งให้ถึงมือพ่อเพราะฉากต่อไปจะเป็นการปะทะกันระหว่างพ่อลูก สู้ๆพ่อไปเลยไปเลย พ่อหนีดีกว่าไหม ไม่ดีเดี๋ยวความซวยจะตกมาที่โขงนะ เอา พ่อช่วยเฟล็กด้วยแง่ไอพี่เขื่อนมันแกล้ง เต็มที่พ่อฟาดฟาดอย่ายั้งเลย ริมโขงพยักหน้าอย่างจริงจังในตอนที่บอกกับพ่อไปแบบนั้นเขาขยับตัวมาอยู่ที่โซฟาอีกตัวให้ห่างจากศึกรักพิลึกกึกกือแล้วกำมือทั้งสองข้างยกขึ้นเสมออกส่งไปให้พ่อ Fighting Dad ฮู หยุดเลยนะไว้พ่อพี่เขื่อนมันแกล้งเฟล็กอีกแล้วเขื่อน พ่อของบ้านพยักหน้ารับรู้คำฟ้องของเพื่อนลูกชายที่ตอนนี้กลายเป็นสะใภ้ใหญ่ของบ้าน แกล้งน้องทำไมเดี๋ยวจะโดน ไม่ได้แกล้งนะแค่หยอกเฉยๆแกล้งพ่อพี่เขื่อนแกล้งเฟล็กจริงๆนะ เฟล็กทำเสียงออดอ้อนทั้งยังอมแก้มพองลมให้มองแล้วยิ่งน่ารักตีมันเลยพ่อพี่มันเอาด่วนมาจิ้มหน้าเฟล็กเจ็บอ่ะดูสีแดงเลย นิสัยไม่ดีนะเขื่อน จริงโคตรเลวไอ้โขงเงียบๆไปเลยมึง ริมโขงแลบลิ้นใส่พี่ชายตนเองที่หันมาแวดใส่เขาภาพความวุ่นวายเดิมๆวนซ้ำกลับมาอีกครั้งแต่กลับไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหลายเดือนที่ผ่านมาความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาเวลานี้ถูกกลบเกลื่อนจนกลายเป็นความคุ้นชินพ่อที่เคยคัดค้านเรื่องราวความรักของพี่ชายก็เหมือนจะกลายเป็นแรงสนับสนุนและผลักดันให้ทั้งพี่ชายและเพื่อนรักของเขาได้ข้ามผ่านปัญหาหลายๆอย่างมาด้วยกันหลายครั้งที่ทั้งสองคนมีเรื่องไม่เข้าใจกันคนที่พวกเราทุกคนคิดว่าจะเป็นคนที่ทำให้ทั้งคู่แตกหักกลับกลายเป็นคนที่ประสานรอยแตกให้สมานเข้ากันด้วยมือของตัวเอง ชีวิตคนเรามันก็แบบนี้แหละไม่มีอะไรได้ดังใจหมดหรอกเรื่องบางเรื่องปากหนักมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเรื่องบางเรื่องพูดพล่อยๆไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะเขื่อน ฟังเขาบ้างบอกเขาบ้างไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งคิดอยู่ฝ่ายเดียว การอยู่ร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกเขื่อนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันมันอยู่ที่การปรับตัวถามตัวเองสิว่าอึดอัดหรือเปล่าในตอนที่มีเขาอยู่และเคว้งคว้างหรือเปล่าในตอนที่เขาหายไป คำพูดของพ่อหลายประโยคถูกพูดขึ้นมาเพื่อเตือนสติพี่ชายของเขาเป็นบทเรียนชีวิตรักที่ท่านเคยผ่านมาแล้วเริ่มแรกพ่ออาจจะนิ่งเฉยใส่ไอ้เฟล็กเพราะยังเคืองใจที่ทั้งสองคนดื้อรั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปภาพความสุขของพี่เขื่อนที่ได้รับจากเพื่อนของเขาก็ค่อยๆเด่นชัดขึ้นมาทั้งยังกระจายความสุขมาสู่ครอบครัวของเรามากขึ้นด้วยพี่เขื่อนคนเมื่อปีก่อนที่พ่อต้องคอยกังวลกับการใช้ชีวิตอย่างไม่ระวังเวลานี้กลายเป็นผู้ชายดีๆที่เอาใจใส่ทุกย่างก้าวของชีวิต โดยที่ทุกการเดินทางของพี่เขื่อนมีคนรักอย่างเฟล็กช่วยกันเลือกเส้นทางปัญหาหลายอย่างที่พี่เขื่อนต้องเจอแล้วมักจะเก็บสะสมเอาไว้ไม่ยอมปรึกษาใคร ในตอนนี้มีอีกคนมาคอยช่วยแก้ไข ช่วยแบ่งเบาเรื่องหนักๆใจ ไอ้เฟล็กเป็นคนน่ารักพ่อเองก็เอ็นดูมันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วริมโขงจึงเชื่อมาตลอดว่ามันจะเข้ามาอยู่ในใจพ่อของเขาได้ไม่ยากและก็เป็นอย่างที่คิดเมื่อเพื่อนรักของเขาค่อยๆแทรกซึมจนกลายเป็นคนในครอบครัวของเขาได้แล้วในเวลานี้ซึ่งดูเหมือนกับว่าทั้งพ่อและแม่จะเอ็นดูมันมากกว่าลูกชายตัวเองซะแล้ว เฟล็กลูก ครับแม่ มาช่วยแม่ชิมบัวลอยหน่อยสิจ๊ะไม่รู้ว่าหวานเกินไปหรือเปล่า ได้เลย ไม่เชื่อก็ดูสิบัวลอยที่แม่ทำนะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นของโปรดใคร ไม่ใช่ริมโขงแล้วหนึ่งพ่อก็ไม่ใช่อีกหนึ่งพี่เขื่อนก็ยิ่งแล้วใหญ่แต่ลุงนั่นไม่ชอบของหวานเลยด้วยซ้ำที่เหลือก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละสะใภ้คนโปรด แม่ทำอร่อยที่สุดในโลกเลย แม่งอ๋อหรอเก่ง เขาเรียกเอาใจเก่งต่างหากนะโขง อย่ามามองบนเลยนะ ริมโขงถึงกับต้องมองบนใส่พ่อที่เข้าข้างเพื่อนของเขาอย่างออกหน้าออกตา ตกลงไม่ห้ามไอ้พี่เขื่อนแล้วใช่ไหมพ่อ พ่อเคยห้ามเหรอ พ่อทำสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้ในตอนที่ตอบกลับมา ไม่เห็นจำได้เลยนะ หือนี่พ่อสมองเสื่อมหรือเปล่า <laughs> แกแก่แล้วสินะชอบเอาเรื่องอดีตมาพูดเนี่ย เอ้า คนโดนหาว่าแก่เหลือกตาไปมาอย่างสุดจะทนไม่อยู่ด้วยแล้วหนีดีกว่าครอบครัวใครวะ จะไปหาแฟนเด็กละสิ <laughs> โอ้ยพ่อโขงจะไปหาพี่ใหญ่พี่โต ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินพ่อเข้าใจ เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วบ้านนี้บ้านใครวะเนี่ย เสียงดนตรีในช่วงหัวค่ำยังคงเป็นเพลงช้าบรรยากาศหน้าหนาวทำให้รู้สึกเย็นสบายเจ้าของร้านเหล้ากับคนรักรุ่นน้องกำลังเดินสำรวจความเรียบร้อยอย่างเช่นทุกวันมีลูกค้าหลายคนที่คุ้นหน้าและทักทายกันและลูกค้าบางคนก็เป็นหน้าใหม่ที่อาจจะแค่ผ่านมาร้านเหล้าใกล้มหาวิทยาลัยเวลานี้ทุกอย่างอยู่ตัวแล้ว พี่อินเตอร์สามารถดูแลได้เป็นอย่างดี ส่วนพี่พักที่หายไปอย่างไม่บอกกล่าวริมเขื่อนยังไม่รู้เลยว่ารุ่นพี่ของเขาหายไปอยู่ที่ไหน ร้านเหล้าที่กรุงเทพตอนนี้เปิดทำการแล้วเป็นช่วงที่ลูกค้าเริ่มรู้จักและบอกต่อๆกันริมเขื่อนและเฟล็กต้องเดินทางไปดูร้านอย่างน้อยๆเดือนละ2 ครั้งแต่ที่ทำแบบนั้นไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจเพื่อนเพียงแค่ต้องการรู้ความเป็นไปของตัวเองบ้าง ตอนนี้เฟล็กขึ้นปี 3 แล้วงานคณะไม่ได้เยอะเหมือนปีก่อนแต่การเข้าช็อปเหมือนจะเริ่มมากขึ้นหลายครั้งน้องต้องกลับมาดึกริมเขื่อนก็เลยเป็นห่วง จนต้องกำชับน้องชายสุดที่รักให้อยู่ดูแลเขาคิดว่าโชคดีที่ไอ้โขงมันเรียนคณะเดียวกันกับไอ้เฟล็กเพราะอย่างน้อยๆเขาก็เบาใจลงไปได้บ้างแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ขึ้นไปข้างบนกันหนู ป่ะ คู่รักเจ้าของร้านโอบไหล่โอบเอวกันเดินขึ้นไปที่ห้องทำงานบนชั้นสองด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พวกเขาหยอกล้อชวนกันคุยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆมาตลอดทาง ช่วงนี้ไอ้ของมันกำลังวุ่นวายกับการเก็บกระเป๋า เพราะปิดเทอมปีนี้มันจะไปเที่ยวอิตาลีกับแก๊งเที่ยวกลุ่มใหม่ ส่วนเฟล็กกับริมเขื่อน วางแผนที่จะเดินไปทางชิลี เพื่อไปเยี่ยมแม่กับครอบครัว พี่เขื่อนบอกอีกด้วยว่าถือเป็นการไปซ้อมฮันนีมูน เส้นทางการใช้ชีวิตร่วมกันของทั้งสองคนยังคงอีกยาวไกล ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์มากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝนตกหรือวันที่แดดออก แม้แต่คืนที่เหน็บหนาวหรือเช้าที่วุ่นวาย แต่พวกเขาทั้งสองคนก็จะจับมือกันเอาไว้ไม่ปล่อย แม้เรื่องราวที่เคยผ่านมาอาจจะต้องเจ็บปวด มีหลายครั้งที่ทำให้ตัวเองเสียใจ มีหลายครั้งที่ทำให้คนอื่นปวดร้าว แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมักจะมีเหตุผลในตัวของมัน เหมือนกับพวกเขาแค่อยากจะรักสักครั้งหนึ่ง สำหรับเรื่องแค่อยากรัก Want to Love You ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครรอเรื่องอะไรต่อไปก็ รอผมได้เลยนะ เรื่องต่อไปเนี่ยผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะครับ ใครที่อยากฟัง อยากฟังของอีกคนนึงเนี่ย อีกคนนึงชื่อก๊อฟนะผมชื่อริว เผื่อใครไม่รู้นะครับ อีกคนนึงชื่อก๊อฟ อยากฟังของก๊อฟเนี่ยก็ไปติดตามมันเยอะๆนะ ช่วงเนี้ยมันแบบว่ามันทำงานหนักมากเลยอ่ะ ก็แบบอยากได้กำลังใจจากคนอื่นอ่ะนะ ก็ฝากไว้ให้กำลังใจมาหน่อยนะครับ เจอกัน
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio